เวลาเราเห็นโฆษณาสุราเขาก็จะเขียนว่าสุราเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้เหตุการณ์นี้คล้ายๆกันฮะแต่เป็นเรื่องของกฎหมายสุราชุมชนที่เป็นเหตุให้เกิดวิวาทะกันในสภาของนักการเมืองในสภาวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2พรรคการเมืองใหญ่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยนะฮะพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็เสนอกันมาตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับนำโดยคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสพรรคประชาชนฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็มองว่าร่างกฎหมายของพรรคประชาชนในสุดโต่ง วันนี้คุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรก็เลยต้องออกมาแถลงนะครับบอกว่าทำไมล่ะตอนช่วงเช้าเนี่ยบอกว่าจะรับหลักการทั้ง3ร่างเลยเพราะมีของพรรคประชาชนพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคเพื่อไทย แต่คุณเท่าพิภพบอกสุดท้ายรัฐบาลตัดสินใจว่าจะไม่รับร่างของพรรคประชาชนโดยให้เหตุผลว่าเป็นการเปิดเสรีมากเกินไปเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อประชาชน คุณเท่าพิภพบอกเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลจะใช้เป็นข้ออ้างในการคว่ำร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าของตนแต่เข้าใจว่าเป็นบริบทการเมืองเราเป็นฝ่ายค้านเราเป็นคู่แข่งทางการเมืองอาจจะไม่ยอมให้กฎหมายของเราผ่านหรือเปล่า คุณเท่าพิภพเปรียบเทียบเหมือนกับ ต่อเรือลำนี้มาไกลแล้ววันหนึ่งเหมือนมีโจรสลัดขึ้นมาทำทีเป็นเพื่อนแล้วก็ถีบเราตกเรือไปแล้วก็บอกว่าขอยึดเรือนะ
ก็ต่อเรือนี้มาไกลเนาะ แล้วก็วันหนึ่งก็เหมือนมีโจรสลัดขึ้นมาทำทีเป็นเพื่อนอ่ะแล้วถีบเราตกไปอ่ะ แล้วบอกว่าอันนี้ยึดเรือผมก็แล้วแต่ครับผมก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไง ผมก็เข้าใจครับว่าสิ่งที่เขาได้ยื่นมาเนี่ยโดยเฉพาะร่างของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนะครับเพราะร่างของ สุรารวมไทยเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นการปลดล็อกการผูกขาดเพราะไม่ได้มีการ ที่บอกให้ลดกำลังบอกให้ไม่จำกัดกำลังขั้นต่ำเลย ของเพื่อไทยเนี่ยผมว่าเป้าใหญ่เหมือนกันครับแต่ก็ต้องหาเหตุมาเป็นข้อเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละครับแล้วก็บอกว่าให้ปัดของผมตก เนาะ ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวกันอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ผมก็ให้ประชาชนตัดสินแล้วกันว่าเรื่องนี้ทุกท่านเห็น ว่าอย่างไรนะครับ
พอพูดว่ามีโจรสลัดมายึดเรืออะไรต่างๆนานาล่าสุดโดนโต้มาจากพรรคเพื่อไทยนะครับคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าเรือของผมกับสสเท่าพิภพชัดเจนว่ามันเป็นเรือคนละลำและผมไม่เคยคิดจะยึดเรือใครผมว่าเราคุยกันชัดตั้งมาตลอดว่าหลักการร่างของเราทั้งสองไม่เหมือนกันถึงแม้เราจะเห็นตรงกันว่าการเข้าถึงใบอนุญาตผลิตควรมีการผ่อนคลายเงื่อนไขแต่เรายังเห็นแย้งกันในสาระสำคัญมากกว่าหนึ่งเรื่อง ร่างสสเท่าพิภพให้การผลิตสุราที่ไม่ใช่เพื่อการค้าไม่ต้องขออนุญาตเลยแต่ร่างของผมต้องขออนุญาตแจ้งให้หน่วยงานทราบส่วนตัวผมไม่คิดว่าจะได้ยินวาทกรรมนี้จากคุณเท่าเพราะการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงใดๆต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือการเอาแต่สร้างวาทกรรมเอาดีเข้าตัวต่อหน้าสื่อแล้วแปะป้ายคนอื่นเป็นโจรสลัดจะสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับผู้อื่นยากครับ ถ้าเราไปดูความแตกต่างเนี่ยนะครับของร่างพรบสุราชุมชนของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน จะพบจุดที่แตกต่างกันอยู่ 2 จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือเวลาจะขอผลิตสุราโดยไม่ใช่การค้าของพรรคประชาชนฝ่ายค้านเขาบอกไม่ต้องขออนุญาต แต่ของพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าไม่ต้องขออนุญาตเหมือนกัน แต่เป็นการแจ้งให้ทราบนะโดยร่างพรบเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่าการผลิตเพื่อบริโภคกันเองในกลุ่มเพื่อนหรือในครัวเรือน อาจไม่ต้องขอใบอนุญาตหรือแจ้งให้หน่วยงานใดทราบนะฮะหลักการเดิมเลยฮะแต่ขณะเดียวกันก็คือควรจะต้องบอกเพื่อประโยชน์ในการประเมิน ขณะเดียวกันการยกเลิกการขออนุญาตมีเครื่องกลั่นคราวนี้มาเรื่องเครื่องกลั่นคุณเท่าพิภพก็บอกไม่ต้องขออนุญาต ทางพรรคเพื่อไทยก็บอกต้องขออนุญาตนะเพื่อประโยชน์ในการติดตามเพราะถ้ามีเครื่องกลั่นไว้ในครอบครองก็ยากต่อการควบคุมเพิ่มความเสี่ยงที่สุราใดแบบไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ฮะมีอีกหนึ่งคนที่ออกมาชี้แจงคือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อและในฐานะประธานวิปรัฐบาล ก็บอกว่าจริงๆหลักการ3ร่างมันต่างกันนะโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องลงมติแยกรายฉบับไม่มีใครหรอกที่มีธงจะมาคว่ำกฎหมายของฝ่ายค้าน แล้วถ้าจะให้ประชาชนต้มเหล้ากินเองหรือแจกจ่ายกันเองโดยไม่ผ่านการตรวจสอบเดี๋ยวซ้ำรอยยาดองมรณะคุณวิสุทธ์ว่าแบบนี้นะฮะ
เดือนที่แล้วตายไปกี่คนล่ะ คนประชาชนเสียตายไปกี่คนใครรับผิดชอบได้บ้างแล้วยังป่วยอีกหลายสิบคนเนี่ยถ้าทำไปไม่มีการควบคุมใครอยากต้มก็ต้มใครอยากแจกก็แจกนี่มันไม่ใช่ประเทศไทยแล้วมันคงเมากันทั้งประเทศอันนี้ที่เรารับไม่ได้คือประเด็นนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปคว่ำร่างของก้าวไกลอะไรแต่เขาเองเนี่ยถึงไม่ได้นำร่างเข้ามาก็ยังเป็นกรรมาธิการร่วมกับเราได้อยู่ยังทำงานร่วมกันนะไม่ใช่มีปัญหาอะไรที่ไปออกข่าวว่าเพื่อไทยคว่ำหรือรัฐบาลคว่ำร่างของเขาเนี่ยไม่ใช่ มันต้องพูดประเด็นข้อเท็จจริงก่อนนะเพื่อไม่ให้เสียหายมาถึงพรรคผมว่าพวกผมไม่สนับสนุนแต่
พอบอกว่ากลัวซ้ำรอยยาดองมรณะนะฮะคุณเท่าพิภพก็ออกมาแย้งเลยว่าเรื่องยาดองมรณะเนี่ยมันคนละเรื่องเดียวกันนะกับการเปิดโอกาสให้ผลิตสุราได้อย่างเสรีเพราะกรณียาดองมรณะเกิดจากการซื้อเอทานอลบริสุทธิ์ 99% ที่ไม่มีการควบคุมมาผสมแล้วไปทำเมทานอลซึ่งสามารถกลั่นจากพืชที่ใช้ทำสุราได้นำมาใส่มันต่างกันฮะกรณีนั้นเนี่ยคุณเท่าพิภพถึงขั้นบอกว่ามันเป็นแค่เคสอุตริเท่านั้นกรณีของการผลิตสุราหรือว่าต้มสุราในครัวเรือนจะไม่มีทางอันตรายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าในชั้นกรรมาธิการจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไร